บทสวดจุลและชัยยปรกรณ์นโมเมพุทธ,ธเตชะสะรัตนยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวามาลายปะปละเมสุตลาสิทธิพรม,มาจะอินทราจ,จะจะตุโลก,กาคัมภีรักขากาสมุธาปูตงปูตุงคังคาจะพรมระชัยยประสิทธิพวันตุเตชัยยชัยยธารณิธารณีอุทั ทิอุทตทีณทิาทีชัยยะชัยยะทะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนณเมลุละราชะผลนรชีชัยยะชัยยะคมพีละสมพีนเขนนัขาคขีปีสาจัพูตะการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงขีสุธา ฐานะมุขชาชัยยะชัยยะวะลุนะมุขสตาชัยยะชัยยะจำปานิธานินาคุระคันโถชัยยะชัยยะคัจฉคนนะตุรงสุกราระพุชงสีหะพยัคฆาทีปาชัยยะชัยยะวะลุนะมุขายาตาชินตะจิตตะ เสนาลีปุณณะสุจีนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาทีวิชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสานตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชนัตยาพระภเกชัยยะชัยยะวรุณะยักษ์เขชัยยะชัยยะลักเสสุระพุชเตชะชัยยะชัยยะพเมนนะขณาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปนเจ กะพุทธาสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลฮะโลฮาลินเทวาชัยยะชัยยะพรมมารุสุระโขชัยยะชัยยะนาโควิรุภะโกวิรุปะโขจันทิมาระวิ <c oughs> อินโธจะเวนะเตยโยจะกุเวโลวรลุโนปิจะอคิวายโยจะปะชุนโหกุมาโลทัตตะลัทโกอัฏฐาะสาระรัสมะหาเทวาสิทธิตา ภาษาอาทาโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะมาวุมาลาโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคารังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอะยังมารัสสะจะปปิมโตปาราชโยอุโค สยามโพธิมัคเพโมทิตาชัยยะตถาพัมมะขณะมเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสนิมโตอะยางมารัสสาจปาปิมโตปราชัยโยทุกโสยามโพธิมเคเพโมทิตาชัยยะตถาอินทักษณะมเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสนิมโตอะยางมารัสสาจปาปิมโตปราชัยโย อุโคสยามโพธิมัคเเปโมทิตาชัยยะตถาเทวะคณาเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมัโตยังมารัตสัจปาปิมัโตปราชโยอุโคสยามโพธิมัคเเปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณาเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมัโตชัยอะยังมารัตสัจปาปิมัโตปราชโย อุโคสยามโพธิมเกปะโมทิตาชัยยะตถานาคะนาคามเมหิโนชัยโยปิพุทธศสสรริมโตอเยัยงมารัสสัจปปิมโตปรชาชโย,ยทุโคสยามโพธิมาเลเกเ <c oughs> ะโมทิตาชัยยะตถา,า,าสุพรหมคณาเมหิโนชายยาัานาายยันโตโพธิยามูเรสกเยนังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโย,ยโหหิชัยยะสุเจ้ายะมังคะเรปราชิตาสาคั้ง บาลังเกศิเสวะปะพิโภคาเลอภิเศกสัพพะพุทธานะครับปปปโตปโมทติสุนักันตังสุมังคังสุปปาพาตังสุขุทิตังสุขโนสุพุทโธจัสุยิสังขลมะจาริสุปทักชินังกายะกัมมังวะจามมสุปปักชินังปทักชินังมโนกัมมังปานิทีเตปทักชินังปักชินางนิจตะวานาราภันตเถรทักชีเนเตอัรัตถาสุขิตาวิรุฬหพุทธาสาสิ สาเสนอโรคาสุกิตาโสตสหสเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวอสมิงธานอาทิกตาธีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพตาลขันตุสัพสพัตตานังละขันตุชินัสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัมเพปูเดนตุมโนรถายุตตะกาเลวปวัสสัุวัสสังวัสสาวาหกาโลกา จุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสพภธากายาสุขังจิตตะสุขังอะระหังตุยะถาระหัง <c oughs> บทสวดธรรมะนิยานิยามสุตังไอบาเมสุตังไอคังสมัสมยังพระกวาสาวัติยังวิหารติเชตวะเนอนากคปฏิกิคสะอารเมตันตละลัคโภพระกวาพิขุวมันเตสีพิสวติ พระันตเตติเตภิกขุพระขวันโตปัญจโสสมพระขวัยทัตมวจัฏอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตาวะสาธาตุธรรมมัิตตตาธรรมมนิยามัตตาสัพเพสังคารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสเมตาอจิคติเทเสติปัญจเปติปันทัเปติวิวรติวิ พระชาติอุปตานีกัโรติสเพสังคารานิจาติอุปถาวาพิกเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังที่ตวะสะทาตุธรรมทิตตาธรรมนิยานิมตตาสเพสังคาราทุกขาิตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุทิตวะอภิสัเมตวะอาธิคติเทเสติปัญญเปติปัญธาเปติวิวัลติ วิพัชติอุปทานีกโลติสัเพสังคาราทุกขาติอุปทาวาพิขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยมมัตตาสเพธัมมานตตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุธนิตวาอภิสมเมตวาอาจิคติเทเสติปัจจเปติปัทเปติวิวารติวิ พระชาติอุปตานิกรโรติสเพเพธรรมานตาติอิทะมะโบจ่าพระกวาอันตมนาเตพิขูพระกันโตภาษิตังอภินันทุนติหมดสวนพัธธะเถกกลกถาอดีตังนาวะาเมือยานับไปจากนับปฏิกังเขานาคตงบุคคลไม่คนตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาไยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยามาไม่ถึงยะธาติตัมปีนันตังอปนันจานาคตังสิ่ง เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปนัญจโยทมบังตถาตถาวิปัสติอสังฮิลังอสังกุป,ปังตังวิธานุปรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่างไม่ค่อนแค้นเขาควรพ่อบูดอาการเช่นนั้นไว้อันเชวะกิจจัตตมุป,ปังโกเัญญามระ,ะนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะกฮินโนสังคารละเตนนะมหาเซนนมันจุนาเพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุนาาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตับปิอาโหรัตตามะตันติตันตันเวพระเทกรตัตโตติสันโตอจิกเต,เตมุนีมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชม บท <c oughs> สวดธรรมะสังฆเวขะปัญจเวคขนะสะเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรปรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรปรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่ เจ็บตายไปสัพเพรมาณตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวตนของเราทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนวัดสังมะยามาริตตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปาริโยสารนางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอาลิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมสนิยะตังความตายเป็นของเราเป็นเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวชอายังกโยอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะาวิญญาโนขันปัสจักวิญญาณทุกโออัน เขาทิ้งเสียแล้วอธิเวสติจากนอนทับปทวิงซึ่งแผ่นดินอลิงข้ลังอ,อิวะประดุดอย่างว่าขอดท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัฐถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวาตะสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปเทวะยะธรรมมิโน,โนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุตติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปสัมสโมสุโผ ความเข้าไปสงบและงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามรันตีจาาสันทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะลิงสูจะมาลิสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวะหังมาลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอตะสังขโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <c oughs>